สวัสดีเช้าวันจันทร์ก็ ภารกิจเดิม ก็คือการไปสอนว่ายน้ำนั่นเอง เช้าแบบเช้าอ่ะ เช้าไม่เหมือนคนปิดเทอมอ่ะ เออ มาถึงแล้วนะคะ มาถึงก่อนเวลา นักเรียนยังไม่มาเลย เป็นเช้าวันจันทร์ที่ แสนสดใส <laughs> หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกหนัก อ้อแล้วก็เมื่อคืน ที่คอนโดก็คือไฟดับ ช่วงประมาณกลางดึกประมาณตีสามตีสี่ค่ะ ตื่นขึ้นมากลางดึกมันร้อนอะพัดลมแล้วก็แอร์ ก็คือดับหมด ตอนนี้ตาก็เลยเป็นอย่างที่เห็น สระว่ายน้ำนี้มันยาวมาก ยาวมากจริงๆ ดูจากข้างหลัง อ่า ไปถึงตรงนู้นเลย ในระหว่างที่รอนักเรียนนะคะ ก็แนะนำแล้วกันว่าใครที่ไม่ได้เคยออกกำลังกายนะคะ การเดินในน้ำหรือว่าการออกกำลังกายในน้ำ แค่เดินขยับในน้ำเนี่ยก็ช่วยมันช่วยออกแรงนะคะ แนะนำให้ไปออกกำลังกายกันแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะต้อง ว่ายน้ำกับนักเรียนของเราเหมือนกัน เป็น motivation อีกแบบหนึ่ง ถ้าเราไม่ว่ายด้วยนักเรียนก็จะไม่ว่ายอะไรประมาณนี้ ภารกิจโละบ้านกำลังเริ่มต้นขึ้น หมดคันรถเลย ได้มาสี่สิบบาท <laughs> แบบว่าพอดี พี่เขามารับซื้อตรงเซเว่นนะคะ แบบพวกกระดาษลังเซเว่นเนี่ย เราก็เลยไปขนบนบ้านเรามาให้หมดเลย สรุป ได้สี่สิบบาท เก่งมากทำได้ไง พี่เขาถามว่า เอาไปไว้ตรงไหนเนี่ย ทั้งหมดมันแบบ สิบกว่าโลอะ ห้องก็น้อยเดียว <laughs> สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ จริงๆวันนี้มีสอนแต่ว่า ฝนตกแต่เช้าเลย ก็เลยไม่ได้ไป เลยเปลี่ยนแผน <laughs> ไม่จริงๆไม่ได้เปลี่ยนแผน มีแผนอยู่แล้วว่าจะมาดูหนัง นะคะ อยากดูเขี้ยวจุด How to Train Your Dragon ภาค Live Action นั่นเองนะคะ นี่ก็ จัดเต็ม เฮ้ เพราะว่าโรงหนังมันหนาว ก็เลยต้องเอาแจ็คเก็ตมาด้วยแล้วทีเนี้ย ไม่ใช่อะไรอ่ะ อู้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  หาเรื่องใส่ เสื้อบอมแค่นั้นเอง เพราะว่า ซื้อมาแล้วไม่ได้ใส่แล้ว เฮ้ย อุ้ยอุ้ยน้องหาย เจ้านี่มันติดอยู่หลังมือถือแล้วเมื่อกี้ใส่ไว้ข้างหลังแล้วมันก็เลยร่วง โอเค อึ๊บ ก็มาถึงแล้วนะคะ ก็เอารถมาทิ้งไว้ให้ล้าง สี่ร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ โอเค อันนี้จอดได้กี่ชั่วโมง
อ่าถ้าจอดตรงนี้ได้ถึงอ่าทุ่มสี่สิบห้าได้เลยครับ
อ๋อโอเค
ร้านปิดสองทุ่มครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะ ไปดูหนัง อาจจะมารับช้าหน่อย โอเค ค่ะ ประเด็นคือทางขึ้นอยู่ตรงไหนเนี่ย สภาพ ก่อนล้าง มาดูว่าหลังล้างเป็นยังไง ก่อนอื่นหาทางเข้าให้ได้ก่อน ชั้น แอล จี ชั้น แอล จี โอเค แล้วคือเราแม่งเป็นคนแบบที่ชอบหลงทาง บางทีอะไปห้างอะแล้วก็ไม่จำที่จอดรถเลย แล้วก็แบบ เดินตามหา บางทีถ้ามากับเพื่อนเพื่อนจะถ่ายรูปมาให้แต่นี่เรา ก็ไม่น่าจะจำไม่ได้ขนาดนั้นไหมว่าเอารถมาล้างอะเนาะ อืม ขึ้นทางนี้ ไปกัน เนื่องจากตอนนี้เรามีเวลาน้อยมากนะคะ มีเวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ก่อนที่จะไปดูหนัง ก็เลย แวะ เค เอฟ ซี ก่อน แล้วเดี๋ยวเรารีบกินแล้วก็รีบไป โอเค ตาเราพอดี ไป ไปได้แล้ว ใกล้จะได้เวลาแล้ว แต่ยังไม่ออกจาก เค เอฟ ซี เลย ไปเดี๋ยวนี้ โอ้ชีวิตวุ่นวายจังอะ เหมือนอยู่ไอ้นี่เลยอะ สนามบินริมน้ำ สนามบินริมน้ำได้ไงวะไม่ได้ดิ พูดไปเรื่อย คนที่คุณได้เห็นอยู่ตรงหน้านี้เป็นคนที่ ดูสติชก็ร้องไห้ ดู How to Train Your Dog Your Dragon ก็ร้องไห้ <gasps> มันเป็นเซนซิทีฟจังวะ เป็นเมนแหละ จะเป็นเมนแหละ อืม ใช่ ซึ้งไปหมดอะ แม้จะรู้ตอนจบอยู่แล้ว เราก็ยังรู้สึกว่ามัน มันอินอะ อืม มาเล่นนี่กันดีกว่าอุ้ยนี่น่ารักมากเลยอะ เอที่บ้านมีอยู่ตัวหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิด
มีเชือกจุกหรือเปล่า อยากได้เชือกอุ้ยสติดสติดกองไปเลย กองอย่างสูง มาริโอ โดเรมอน วันเดอร์วูแมน <laughs> วันเดอร์แบร์แล้วก็น้องหมู มาลองกันสักหน่อยดีกว่า
ไม่อยากจะคุย โอ้ย ไม่รู้มันออกมาได้ไง แต่แบบ อย่างเยอะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เล่นยังไงให้ได้เยอะขนาดนี้เนี่ย อืม ไม่รู้เหมือนกัน ได้จากตู้นี้ ตู้นี้ เมื่อกี้มันตกสีแดงใช่ไหม สีแดงมันซูเปอร์โบนัสอะ โอ้ โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ออกกำลังกายต้องออกกำลังกายหน่อย ถอดเสื้อหน่อย เออ เฮ้ย หกสามหกเจ็ดเจ็ดเจ็ด อ้า ลูกบอลไหลออกมาลูกนึง มันปูดอ่ะดูดิ ลูกบอลมันปูด เฮ้ยมีเราสามเลยก่อน โอ้เทพอ่ะ ฮึบ อ่า อย่างเมื่อยเลยอะ วันๆก็นอนอยู่บ้านไม่ได้ออกกำลังกายยาวแรงที่ไหนไป <laughs> สองเจ็ดหนึ่ง ได้กระแตมอีกแล้ว ได้เท่านี้ เท่านี้ อันนี้ไม่เคยเล่นเลยอ่ะ ลองซะหน่อย โอ้ นี่ไปดูเขี้ยวกุดมา มาดูทักษะการจับมังกรของเรา โอ้ยติดติด หนีบไม่ขึ้นหรอก <laughs> ดูท่าทางว่าจะหนีบไม่ขึ้นเลยอันเนี้ย ไม่มีวี่แวว <laughs> ทดสอบระบบ ถ้าแม่งหล่นลงมาก็คือหน้าแหกเด้อ หาที่นั่ง อืม เขาก็เหมือนจะมีที่นั่งเยอะอยู่นะ ไป มีคนเยอะเดี๋ยวไปดู แถวนู้นดีกว่า อันนี้อันตราย จะไปไว้ไกลๆ ลักษณะที่นั่งก็จะเป็นแบบนี้ สูงหน่อยแต่ว่า โอเคเลย ชอบนั่งแบบนี้มากกว่าที่ต่ำๆ เมื่อกี้แบบเราเป็นคิวแรกใช่ปะไปต่อคิว ไอตอนที่เราได้อะ มีอีก ประมาณห้าหกคนต่อคิว <laughs> โชคดีมาก เพราะว่าเมื่อวานอะ อยากกินใช่ไหม แล้วน้องสาวอะ ไป ไปห้าง ก็เลยบอกน้องสาวว่า ดูให้หน่อย ซื้อมาฝากให้หน่อย ซื้อมาฝากหน่อย แล้วน้องสาวว่าถ่ายรูปมาประมาณมีคนต่อแถวประมาณแบบ เป็นสิบคนอะ น้องสาวบอกเวอร์มาก ประมาณนี้ วันนี้ก็ได้กินแล้ว บ่นขิงข่าตามประสาคนจะเป็นประจำเดือน แต่ไม่เป็นสักทีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอยากกินอะไรอร่อย เราก็ใช้เป็นข้ออ้างได้ว่าเรากำลังจะเป็นประจำ เสร็จภารกิจทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านไปพักผ่อน พรุ่งนี้มีสอนตอนเช้า ไม่ได้เช้าตรู่แต่ว่าก็ควรจะนอนเร็วๆ สักวัน ก็ไปรับรถกันเถอะ มาหลังจากที่เราไปทิ้งรถเอาไว้เนี่ย สภาพของรถ อุ้ย สภาพรถของเราจะดีขนาดไหน จะดูเป็นรถมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า
รถอยู่ไปดูรถกัน โอ้ ดูเป็นรถขึ้นนะเนี่ย
โอเคครับ กลับบ้านกันดีกว่า โอ้ย เอาอีกแล้ว ครั้งที่สองของวัน เอาน้องเกาะไว้เหมือนเดิม ควรเอาไปเกาะอย่างอื่นแล้วเนี่ย สวัสดีเช้าวันพฤหัส นะคะ วันนี้มีสอน วันนี้ไม่น่าตกมั้งฝนอะ บะอากาศเนี่ย โอเคเลยใช้ได้ ดีกว่าหลายๆวันที่ผ่านมา เพราะว่า เมื่อวานเนี่ยก็ตกใช่ไหม เลยไม่ได้ไปสอน เออ แล้วก็ ไม่รู้ว่าอาทิตย์นี้เนี่ยจะได้มีสอนอีกไหม เพราะว่ามีอีเวนต์ ฝนตกแล้วจ้า มันมองในกล้องอาจจะไม่เห็นแต่มันตกแบบปลอยปลอยปลอยแบบปลอยมากๆอ่ะ เกิดแต่กับเราจริงๆเลย สอนเสร็จแล้วฝนตกทุกทีเลย กลับบ้านทั้งชุดนี้แหละ ตอนนี้ภารกิจการสอนว่ายน้ำของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเช้าวันศุกร์ Finally สุดท้ายเราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่หมายของเราก็คืองานคอมมาร์ทที่ไบเทคบางนานั่นเอง คือมาแบบไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมา เพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะมา แต่ว่าเสียงหัวใจมันเรียกร้อง มีบางอย่าง อยากให้เรามาพบนะ เก้าแปดเก้าเก้า โอเค เก้าแปดเก้าเก้า ไปทางนู้น คือวันนี้ลืมทั้งแว่นตา แล้วก็เสื้อ เสื้อแจ็คเก็ต ปกติจะพกแจ็คเก็ตใช่ไหม วันนี้ลืม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า เป็นไงบ้าง
สำหรับช่วงนี้ใครที่มีแผนกำลังจะแต่งงานอยากจะได้ของแต่งงานของพรีเมียมที่สุด exclusive ไม่ซ้ำใครก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ
เข้ามาเร็ว ก่อนอื่นเราต้องหา บูธโลกา
หรือใครที่บอกว่าวันเกิดคนที่คุณรักหรือวันสำคัญของคนที่คุณรักอยากจะทำของชิ้นเดียวในโลกก็สามารถรังสรรค์ได้ค่ะ
ตื่นเต้น เอ๊ะเขาอยู่ตรงไหนนะ กดได้ปะ อุ้ย กดได้จริงด้วยไม่ชอบเลยที่ไม่ได้พกหูฟังออกจากบ้าน นี่เรามาดูสิ่งนี้กันเถอะ นี่ไงล่ะ ในเมื่อเราเลือกไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือก <laughs> เอาทั้งคู่ จัดทั้งคู่เลย เพราะว่าอยากได้บอร์ดเฉยๆ แต่ว่าถ้าเอาเป็นเซตอะ มันจะได้ที่มีจอด้วย แต่เราไม่อยากได้ที่มีจอ
ลูกค้าครับ ลูกค้าครับ เดี๋ยวรบกวนชำระเงิน
โอเค ไปจ่ายตังกันเถอะ
ขอ
เย้ เสียตังค์แล้ว <laughs> มันเลือกไม่ได้อ่ะ ทั้งทั้งที่ที่บ้านก็มีคีย์บอร์ดอันเดียว แต่เราก็ยังอยากได้ keycap สองชุด <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ทำงานไม่กี่วันก็ได้แล้ว เนาะ ไปเดินเล่นกันดีกว่า เอาล่ะ จบภารกิจการเดินเล่นแล้วนะคะ เรากำลังจะกลับบ้าน ก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเติม เพราะว่าจอยก็เพิ่งซื้อไปเนาะ ได้คีย์แคปมา เดี๋ยววันนี้จะกลับไปเปลี่ยน เพราะว่าวันนี้ว่างๆอยู่ แล้วก็เอาจริงๆอะตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยด้วยซ้ำ สอนเสร็จแล้วก็มาที่นี่เลย แต่ว่าผู้ปกครองน่ารักมากซื้อเอ่อซาลาเปา <laughs> ซื้อซาลาเปามาฝาก ก็เป็นอาหารว่างนะคะวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านกันแล้ว พักผ่อน สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ ก็กำลังจะไปสอนว่ายน้ำ วันนี้มีแค่สองบ้านนะคะ แล้วก็เย็นคืนนี้เราเตรียมตัวออกเดินทางกัน แต่จะไปไหน เดี๋ยวคอยดู ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจการสอนแล้วก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ หมดช่วงเช้าของเราแล้ว เดี๋ยวก็มีสอนต่อช่วงบ่ายแล้วมาดูว่าวันนี้เนี่ยเราจะรวนแค่ไหน เพราะว่าเราต้องเดินทาง ย้ำอีกครั้งว่าเราต้องเดินทางดึก <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาติดตามกันว่าจะเป็นยังไงต่อ สวัสดีตอนเช้า ตีสี่สิบแปดนาที
ตอนนี้ตีสี่แปดนาที
ตี สิบแปดนาที
เหลือ
เหลือๆ เป็นครั้งแรกกับไฟเช้าขนาดนี้ เช้าที่สุดในชีวิต เชียงใหม่
ไม่ใช่ไปกินข้าวเช้าที่
อ๋อ นี่บอกก่อนว่าเรามาเป็นทีม ไหนโชว์เสื้อก่อน ลุง หันมาโชว์เสื้อก่อน เสื้อ เสื้อ
โชว์แค่หน้าพอ
เออพอใส่เสื้อเหมือนกันนี่ โชว์ทำไม ตอนนี้เราอยู่ที่สุวรรณภูมินะครับ ไฟล์บินของเราคือไฟล์ตีตีห้าสิบห้า เออ
Boarding time ตีห้า
อ๋อ boarding time ตีห้าสิบห้า
บินหกโมงเช้า
บินหกโมงเช้า ตอนนี้ตีสี่ รีบไม่รีบ ก็รีบประมาณหนึ่ง
ไม่รีบไม่รีบ
ก็ไม่ได้รีบ แต่มาถึงเร็ว สุวรรณภูมิ
ง่วงจังเลย
ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องกันเรียบร้อยแล้ว
พร้อมนอนมาก
ผมก็พร้อมนอนแล้วเหมือนกันครับ คุณพร้อมนอนหรือยังครับเนี่ย โอเค
ผมต้องเลือกเตียงก่อน
อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนถึงเชียงใหม่เลยแล้วกันเนาะ